สวัสดีค่ะกุลศรีสุวรรณโกลด์แอนด์จิวเวลรี่ประตูช้างเผือกนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสร้อยคอเชือกร่มนะคะ น้ำหนักครึ่งสลึง สอง สลึง แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ก็มีโปรโมชั่นดีๆให้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ จะเป็นโปรโมชั่นพระสำเร็จโรงงานนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่ลูกค้าลูกค้าจะไปเริ่มดูนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่น้ำหนักสองสลึงกันก่อนนะคะ ลายแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีคั่นป้องนะคะ แล้วก็คั่นแบบป้องลายไทยนะคะ ลายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ลายก็จะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ แล้วลูกค้าท่านใดอยากมาออมทองกับร้านเราก็สามารถมาออมได้นะคะ สูงสุดถึง สิบสอง เดือนเลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ สองสลึงต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบบมีห่วงคั่นนะคะ สามารถใส่พระได้สามห่วงนะคะ แล้วก็มีป้องข้างบนนี้นะคะ กับตรงนี้ก็จะเป็นแบบป้องคั่นลายไทยนะคะ แบบนี้ พวกเชือกเชือกร่มเนี่ยมันจะแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถแคปรูปแล้วก็สอบถามสั่งซื้อได้ที่ Inbox หรือว่า ไอ ดี ไลน์ เลยนะคะ ทุกอย่างลิงก์ให้อยู่ด้านใต้คลิปแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นพระสำเร็จโรงงานนะคะ จะเป็นโปรโมชั่นแค่ลูกค้าของ YouTube เท่านั้นนะคะ ก็รีบสั่งซื้อ Inbox ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะหมดเขตภายในเดือนหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบบแรกนะคะ พระนะคะจะเป็นพระสมเด็จวัดปากน้ำนะคะ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูดีเทลใกล้ๆกันก่อนนะคะ องค์สวยมากเลยค่ะ ด้านในจะเป็นออกสีขาวนะคะ แล้วก็เลี่ยมกรอบด้วยทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่นะคะข้างๆ แล้วก็ข้างหลังนะคะ และพิเศษมากกว่านั้นนะคะ ราคาจะได้ลดไปอีกแล้วเนี่ย ก็ยังได้รับกล่องกำมะหยี่สวยๆแบบนี้ไปนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะคะ ราคาที่จับต้องได้แล้วก็ย่อมเยามากๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ เราไปใส่กับสร้อยคอนะคะ หรือจะซื้อเป็นของขวัญก็ได้ค่ะ องค์ที่สองนะคะ จะเป็นพระสิงห์ค่ะ องค์นี้ดูเรียบหรูทันสมัยนะคะ ดูเรียบๆนะคะ องค์นี้นะคะปลุกเสกมาแล้วนะคะ พร้อมกับที่ลูกค้านะคะจะได้รับกล่องกำมะหยี่สวยๆของทางร้านไป กับของแถมที่ทางร้านจัดให้นะคะ ก็องค์นี้นะคะแนะนำเลยค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ สอง พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นราคาที่แบบคุ้มมากๆนะคะ องค์ที่สามนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้แนะนำนะคะ คุณผู้หญิงก็สามารถแขวนได้เช่นกันค่ะ องค์แบบไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะกำลังพอดี แล้วก็น่ารักด้วยค่ะ องค์นี้นะคะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จะซื้อเป็นของขวัญนะคะ ให้กับคนพิเศษนะคะ ก็ได้ค่ะ นี่นะคะสนใจก็สามารถแคปรูปได้เลยค่ะ องค์สุดท้ายของโปรโมชั่นนี้นะคะ ก็จะเป็นสมเด็จ วัดระฆังนะคะ ก็ใหญ่กว่าเหรียญสิบประมาณสองเท่าเลยนะคะ ราคานี้ย่อมเยามาก ได้กรอบทองนะคะ ไปด้วยเป็นทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้พระไปด้วยค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะคะ องค์ใหญ่แล้วก็ทองนะคะ เลี่ยมเป็นทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แนะนำเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสร้อยคอน้ำหนักหนึ่งบาท พร้อมห่วงอีกสองห่วงตรงข้างบนนี้นะคะ เส้นนี้นะคะสามารถใส่พระได้สามองค์เลยนะคะ แนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบ ไม่อยากใส่ทองนะคะ ก็ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาใส่แล้วดูปลอดภัยมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเนาะว่าลายนี้เป็นยังไงนะคะ ตรงป้องนะคะก็ จะเป็นลายเกล็ดมังกรนะคะ ค่อนข้างสวยงาม ลงดีเทลสวยมากเลยค่ะ จะมีทั้งลวดลายเกล็ด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบขัดมันนะคะ แล้วก็มีตรง ระหว่างห่วงใส่พระด้วยค่ะ ก็ลายนี้แนะนำเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบสร้อยคอน้ำหนักหนึ่งบาทเช่นกันค่ะ เป็นลายที่ ถ้าเหมาะสำหรับลูกค้าที่อยากใส่พระองค์เดียวนะคะ ก็ แต่ว่าจะมีเป็นลายหัวมังกรตรงนี้ด้วยค่ะ สวยมากค่ะ ดีเทลตรงมังกรนี่ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นป้องนะคะ ขึ้นมาสี่ป้องนะคะ เป็นลายเกล็ดมังกรเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจเป็นนี่นะคะสร้อยคอเชือกร่มน้ำหนักครึ่งสลึงนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเดียวนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ตัวทองนะคะ ขั้นป้องนะคะ แกะลาย สุโขทัยนะคะ แล้วก็ตรง แล้วก็จะมีอีกทีนึงนะคะ มาตรงนี้เลยนะคะ ตรงใกล้ๆตะขอนะคะ เส้นนะคะค่อนข้างจะแข็งแรงเลยค่ะ เนื้อทองพวกนี้นะคะ จะเป็นเนื้อทองแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าพวกกรอบพระจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่นะคะสวยงามมากเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสินค้าชิ้นไหนนะคะ ก็สามารถแคปรูปสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ กุลศรีสุวรรณ ดอท ซี พี นะคะ หรือว่า Facebook Inbox กุลศรีสุวรรณ โกลด์แอนด์จิวเวลรี่ ประตูช้างเผือกนะคะ ลิงก์ทุกอย่างให้อยู่ด้านใต้คลิปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมโปรโมชั่นของทางร้านด้วยนะคะ เฉพาะลูกค้า YouTube เท่านั้นนะคะ จะเป็นโปรโมชั่นนะคะ ลดราคาถ้าสำเร็จโรงงานนะคะ ราคาคุ้มมากๆนะคะ ต้องรีบมาจับจองกันแล้วนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าชิ้นไหนนะคะ ก็สามารถแคปรูปสั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่า Facebook Fanpage ทุกอย่างลิงก์ให้อยู่ด้านใต้คลิปแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ